มาครับ เจ้าเก่าเปาบุ้นจิ้นนะครับ มาเบิ่งบั้งไฟฝารีเจนซี่ ฝาหงษ์ทองครับ มื้อนี้เฮ็ดมา 20 บั้งครับ สูตรใส่หางนะครับ เอามาเบิ่งกันครับว่าสิขึ้นดีบ่ มา บั้งแรกครับ มาเบิ่งกันนะครับ สูตรมือใหม่นะครับ บ่รู้ว่าสิขึ้นบ่ครับ มาเบิ่งกันครับ โอ้โห ระเบิดก่อนนะครับ มาเบิ่งบั้งที่สองครับ บั้งแรกขึ้นบ่ดีครับ มาเบิ่งบั้งที่สองครับ บั้งสองนะครับ บั้งสองขึ้นดีบ่ครับ มาเบิ่งกันครับ โอ้โห บั้งที่สองขึ้นดีนะครับ โอ้โห ขึ้นดีเลยครับ บั้งที่สอง มาเบิ่งบั้งที่สามครับ บั้งที่สามนะครับ สิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันครับ ขึ้นบ่น้อ บั้งที่สามนะครับ โอ้โห บั้งที่สามขึ้นแล้วครับ โอ้โห สวยงามครับ ขึ้นดีเลยนะครับ มาเบิ่งบั้งที่สี่ครับ มา บั้งที่สี่นะครับ สิขึ้นดีบ่ มา อันนี้ฝารีเจนซี่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้โห สวยงามนะครับ บั้งที่สี่ครับ ขึ้นดีครับ สูตรมือใหม่ครับ มาเบิ่งบั้งที่ห้ากันนะครับ บั้งที่สี่ผ่านไป มาเบิ่งบั้งที่ห้าครับ บั้งที่สี่ผ่านไปแล้ว สวยงามนะครับ บั้งที่สี่เมื่อกี้ผ่านไปครับ บั้งที่ห้าครับ สวยงามบ่ โอ้โห บั้งที่ห้าผ่านไปสวยงามครับ เก็บไฟสวยงามครับ มาเบิ่งบั้งที่หกครับ มา บั้งที่หกนะครับ สิขึ้นดีบ่ บั้งที่หกครับ โอ้โห สวยงามครับ บั้งที่หก มาเบิ่งบั้งที่เจ็ดกันนะครับ มา บั้งที่เจ็ดนะครับ สิสวยงามครับ บั้งที่เจ็ดครับ โอ้โห ขึ้นดีมากครับ บั้งที่เจ็ดครับ มาเบิ่งบั้งที่แปดครับ บั้งที่แปดนะครับ สิขึ้นดีบ่ มาเบิ่งกันครับ มา บั้งที่แปดนะครับ บั้งที่แปดสิขึ้นดีบ่ครับ มา โอ้โห แตก บั้งที่แปดแตกนะครับ มาเบิ่งบั้งที่เก้าครับ บั้งที่เก้าสิขึ้นดีบ่ครับ มาเบิ่งกันนะครับ มา อันนี้บั้งที่เก้านะครับ ขึ้นบ่ครับ โอ้ สวยงามครับ บั้งที่เก้า สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งบั้งไฟฝารีเจนซี่นะครับ ขึ้นดีบ่ครับ อันนี้เฮ็ดมือใหม่ครับ สูตรปรุงมือใหม่ครับ ไปเบิ่งกันนะครับ จะขึ้นดีบ่ โอ้สวยงามมากๆครับ มาเบิ่งบังต่อไปนะครับ มา บังต่อไปครับผม สิขึ้นดีบ่มาติดตามกันนะครับ มาบังต่อไปครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับ มา เบิ่งบังต่อไปครับ มาบังต่อไปนะครับเด้อ โอ้มือชุดไม้นี่ใส่ได้นะครับผม โอ้โห สวยงามครับ เป็นดีมากๆครับมาบังต่อไปเลยครับ มา บังต่อไปนะครับจะขึ้นดีคือถูกบังป่ะครับมาบังนี้ครับ ถนนยาวแน่ครับบังนี้ เบิ่งกันนะครับ เอาเขาแล้วครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับ อันนี้ฝารีเจนซี่นะครับมาเบิ่งบังต่อไปครับ มาบังต่อไปนะครับ โอ้เอามา20กว่าบังครับมื้อนี้มาเบิ่งกันให้มันๆไปเลยครับ โอ้โห ขึ้นดีมากๆครับบังนี่ เอาบังต่อไปครับ มาบังต่อไปนะครับ ขึ้นดีไหมครับบังนี่เบิ่งกันนะครับ โอ้โห สวยงาม มากๆครับ มาเบิ่งบังต่อไปครับ มา บังต่อไปนะครับ บังนี้ขึ้นดีพอมาเบิ่งกันครับ มาลุ้นกันนะครับ โอ้ สวยงามมากครับบังนี้โอ้โหสะเก็ดไฟเต็มเลยนะครับ มาเบิ่งบังต่อไปกันครับ มาดูกันนะครับอีกบังครับ บังนี้ขึ้นดีครับครับ โอ้โหขึ้นสูงมาก โอ้โหสวยงามมากเลยครับบังนี้มาเบิ่งบังต่อไปครับ มา อีกบังนะครับเห็ดมา20กว่าบังมาเบิ่งกันให้มันๆไปเลยครับอันนี้เป็นฝาหงทองนะครับ ลมเริ่มแห้ง มานี่ฝาหงทองนะครับจะขึ้นดีปะ เบิ่งกันครับ โอ้ สวยงามครับฝาหงทอง ประกายไฟสวยงามนะครับอยู่ที่เฮาผสมมือนะครับ โอ้โหสวยงามครับ มาบังต่อไปครับ เบิ่งกันให้มันไปเลยครับมื้อนี้ มา เห็ดมา20กว่าบังครับ โอ้โห สวยงามครับประกายไฟสวยงามนะครับบังนี้ มาเบิ่งบังต่อไปกันครับ มาบังต่อไปนะครับ หลายบังครับเบิ่งให้มันเลยครับพี่น้องเอ้า ลมเริ่มแห้งนะครับ มาติดแล้วครับ มาเบิ่งกันครับ โอ้ นี่ อันนี้บ่ขึ้นนะครับ โอ้โห บ่ขึ้นครับ บ่ขึ้น บ่ขึ้น แต่ก็งามครับ โอ้ บ่ขึ้นครับ บั้งนี้บ่ขึ้น สู้ครับ สู้ฮ้าน ฮ้านใหม่เลยครับพี่น้อง มาเบิ่งบั้งต่อไปนะครับ มาเบิ่งบั้งไฟฝารีเจนซี่ครับ บั้งนี้ ติดตามกันนะครับ มา เป็นจั่งใดครับ มาชมกันนะครับ สวยงามมากครับ โอ้โห สวยงามมากๆ ครับ สะเก็ดไฟสวยงามครับ มาเบิ่งบั้งต่อไปครับ มาเบิ่งกันนะครับ ดีบ่ครับ บั้ง โอ้ สวยงามมากครับ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับ มาดูบั้งต่อไปนะครับ มาดูบั้งต่อไปครับ จะขึ้นดีไหม มาดูกันนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ มาดูบั้งต่อไปครับ มาดูบั้งต่อไปนะครับ จะขึ้นดีไหม ติดตามกันครับ มาดูกันครับ โอ้โห สวยงามครับ โอ้โห มาดูบั้งต่อไปครับ มาดูกันเลยครับ มา จะขึ้นดีไหมครับ มาดูกันครับ โอ้โห สวยงามครับ มา บั้งสุดท้ายครับ ของรายการนะครับ ของวันนี้ครับ มาดูกันครับ มา บั้งสุดท้ายของวันนี้นะครับ จะขึ้นดีไหม มาดูกันครับ บั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับ บั้งสุดท้ายขึ้นไปแล้ว มาดูคลิปหน้ากันนะครับ ว่าเราจะทำอะไร มาติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วมาแล้วครับ บั้งไฟฝาหงษ์ทองกับฝารีเจนซี่ครับ มาชมกันนะครับ ว่าสิขึ้นดีบ่ครับ โอ้ มี 20 กว่าบั้งเลยครับพี่น้อง เอามาชมกันนะครับ